ครับ สวัสดีครับ หุ้นส่วนสมาชิก ดับเบิลยู ซี ไอ ทุกท่านครับ ครับ ผมมาทำคลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง แล้วนะครับ ซึ่งคลิปแรกก็จะเป็นคลิปที่ ใช้ในการตกแต่งรูปภาพเป็นภาพนิ่งนะครับ ใส่ข้อความตกแต่งรูป นะครับ เพื่อเอาไปโปรโมทนะครับ คู่กับสินค้า คู่กับผลิตภัณฑ์ของ World Class Innovation นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับเอาไป เอาไป ลงในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ ทั้งเพจ ทั้งส่งไลน์นะครับ ยกตัวอย่างการส่ง สวัสดีตอนเช้าอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่รูปไป นะครับ คลิปนั้นก็ได้ทำไปแล้วนะครับ เรามาดูครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาทำนะครับ บางท่านก็บอกว่า อาจารย์อยากได้วิธีการตัดรูปภาพ นะครับ ซึ่งเป็นภาพลอย นะครับ หมายถึงว่าบางท่านอาจจะเอาไปตัดเป็นรูปสินค้านะครับ แล้วก็ใส่ background ที่สวยนะครับ เอาไปแทรกนะครับ รูปตัวเองนะครับแล้วไปใส่ background ที่สวย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการก่อนอื่นครับ ท่านที่ใช้ Android นะครับ หรือใช้ iPhone นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะครับ ก็จะมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ มีแอปตัวนี้ให้ กดไปที่ Play Store ครับ นะครับ พอกด Play Store เสร็จปั๊บนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ กดเลือกคำว่า Background Eraser นะครับนะครับ กดเลือกสำหรับผมนี่ผมติดตั้งแล้วนะครับ กด ดาวน์โหลดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับถ้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เปิดนะครับ เปิดเลย พอเปิดครั้งแรกมันจะให้อนุญาตนะครับ อนุญาตนั่นอนุญาตนี่นะครับ ท่านก็อนุญาตไปนะครับ อนุญาตตามที่เขาบอกนะครับนะครับ ขึ้นมาปั๊บนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ หน้าตาเป็นยังไง นะครับ พอเปิดขึ้นมาปั๊บหน้าตาเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ครับนะครับ เป็นแบบนี้แหละนะครับ ก็จะมี how to use นะครับ ก็จะแต่ให้เลือกนี่ครับ เลือกโหลด photo นะครับ เลือกโหลด photo นะครับ พอโหลด photo ปั๊บ มันก็จะไปที่แกลเลอรี่ท่านก็เลือกเอาครับ ท่านจะใช้แกลเลอรี่อะไรต่างๆนะครับ ท่านโหลดไปที่ไหน รูปภาพ ท่านอยากใช้รูปภาพอะไร โหลดไว้ในไลน์ในแกลเลอรี่ ท่านก็เลือก นะครับอ่ะสมมุติว่านะครับ สมมติว่าผม ผมเลือกรูปนี้นะรูปนี้ผมต้องการทำทำภาพนี้เป็นภาพตัดนะครับ เป็นภาพลอยเพื่อเอาไปแทรกนะครับทำให้มันสวยๆนะครับ ผมเลือกพอผมเลือกภาพนี้ปั๊บนะครับ มันจะมีลูกศรให้ย่อขยาย นะครับ ให้ลดพื้นที่เล็กลงในการทำงานนะครับพอท่านเลือกพื้นที่ได้แล้วนะครับ เลือกพื้นที่ได้แล้วขนาดได้แล้ว ท่านก็กดนะครับลูกเครื่องหมายถูกนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะมันก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูเครื่องมือด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น รูปกรรไกรนะครับ extract นะครับ รูปดาว auto นะครับ รูป ดาวในวงกลมก็เป็น magic นะครับ รูป manual นะครับ รูป repair นะครับ แล้วก็รูปซูม นะครับ เอามาดูทีละอย่างนะครับ สิ่งที่แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะได้ใช้กัน มันก็มีอยู่สอง สองสาม อย่างนะครับหนึ่งก็คือตัว Magic นะครับรูปดาวในวงกลมสีดำนะครับท่านกดเข้าไป Magic จะช่วยอะไร นะครับท่านสามารถนะครับย่อขยายได้โดยใช้สองนิ้วนะครับขี้หุบขี้หุบนะครับก็เหมือนกับเราดูรูปภาพนะครับ ที่ผ่านมา สมมติผมเลือกตรงนี้สิ่งที่เราต้องใช้นะครับเบื้องต้นเลยให้ใช้ตัว Magic ก่อนกดเข้าไปที่ Magic ครับ นะครับเห็นไหมครับตัววงกลมก็จะขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้นะครับทีนี้ให้ท่านแตะตรงสีแดงเห็นไหมครับสีแดงด้านล่างนะครับพอแตะสีแดงด้านล่างปั๊บมันก็ท่านก็ลากเลยครับท่านไม่ต้องการอะไร นะครับตัวนี้ Magic มันจะแยกระหว่าง ตัวที่เราต้องการลบและตัวที่เราไม่ต้องการลบเห็นไหมครับถ้าเราไม่ต้องการลบนะครับถ้าเราต้องการลบตรงไหนก็เอาปุ่มสีแดงในวงกลมเนี่ยลากไปนะครับให้อยู่ ห่าง กับส่วนที่เรา ต้องการลบนะครับ นะครับให้อยู่ ส่วนที่เราไม่ต้องการลบขอโทษครับนะครับแล้วอย่างนี้ครับถ้ามัน เล็กเกินไปท่านสามารถเอามือคลี่ขยายอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ นะ นะครับท่านก็ลบเห็นไหมครับมันก็จะแยกในส่วนที่เราต้องการลบกับไม่ต้องการลบให้นะครับแยกให้ นะครับแยกให้ แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนลบไปบางส่วนที่เราต้องไม่ต้องการลบแล้วมันโดนลบไปบางส่วนไม่ต้องตกใจมีวิธีแก้ นะครับให้เราทำจุดนี้ก่อน นะครับให้เราพยายามลบในส่วนใหญ่ๆก่อนนะครับนะครับ เห็นไหมครับลบง่าย ทีนี้ไอ้ส่วนที่เหลือทำไงนะครับสังเกตไหมครับมันจะมี มันจะมีเครื่องมือนอกจาก Magic ก็จะเป็น manual เห็นไหมครับอยู่ข้างๆกันท่านลองกดไปที่ manual ครับปึ๊บ กดไปที่ manual นะฮะ นะครับปุ่มสีแดงมันอยู่ข้างในตัวบุคคล นะครับเราสามารถเอามือไปแตะตรงไหนก็ได้ไอ้ปุ่มสีแดงทั้งหมดก็จะตามมาเห็นไหมครับนี่ครับ ผมเลิกแตะนี้ทีนี้ถ้าลบอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมันเล็กมันมันจะลบหมดยากท่านก็ขยายครับขยายแล้วท่านสามารถเลือกที่จะลบนะครับเห็นไหมครับตัวลบมันจะใหญ่ขึ้นขึ้นท่านก็เลือกเลื่อนด้านล่างตรงนี้นะครับก็ลบไปเลยครับทีนี้ครับ นะครับลบไปเลยนะครับ นะครับลบไปเลยนะครับ นะครับท่านขยายแล้วก็ท่านก็ลบไปเลยนะครับนี่จึงลบง่ายนี่คือลบแบบแมนนวลนะครับแต่ลบแบบแมนนวลนี่ปั๊บมันจะลบไปหมดเลยอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับถ้าท่านไปโดนนะอ้าวแล้วทำไงอ่ะ ท่านเห็นไหมครับ อ่าจะมีลูกศรโค้งๆอยู่ด้านซ้ายล่างเอ้ยขวาล่างโทษนะฮะขวาล่างนะครับท่านก็กดไปครับปุ๊บพอกดไปปั๊บมันก็จะกลับคืนมากดอีกก็จะกลับคืนมานะครับทีนี้เราก็เริ่มลบไปนะครับเป็นการย้อนนะครับ ย้อนการกระทำ นะครับที่เราทำผิดเราสามารถย้อนได้นะครับ นี่ครับนั่นลบไปเลยครับนี่ลบไปเลยที่เราไม่ต้องการเราก็ลบไป นะครับลบไปเลยที่เราไม่ต้องการดูนะครับ ลบไปเลยนะครับที่เราไม่ต้องการลบออกไป อ่าลบไป นะครับ ทีนี้มันยังหลงเหลือใช่ไหม นะครับมันยังเหลือใช่ไหมเราก็ ใช้เมจิกก็ได้หรือเราจะลบเองอย่างนี้ก็ได้ครับค่อยๆลบไป นี่อย่างนี้ก็ได้ นี่มือนิ่งๆครับ อย่างนี้ก็ได้ นี่ครับ ลบไปเลยครับ ขยายแล้วก็ลบไปเลย นะครับ ลบไปเลยนะครับ นะครับ สามารถขยายได้ โอ้ย ขยายจน จนน่าอายนะผมเนาะ <laughs> สิวฝ้ากระตรงไหนเห็นหมดเลยตอนนี้ นะครับ อ๋อ อย่างนี้เราก็กดย้อนปุ๊บนะ ทีนี้มันจะมีบางส่วนนะครับ ที่เราที่เราลบโดยเมจิกแล้วมันมันโดนที่เราไม่ต้องการลบไปบางส่วนอย่างนี้ครับ ให้ท่านกดไปที่ปุ่ม นี่ครับ re repair นะครับ repair กดไปที่ repair ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นเงาเงาอย่างนี้นะครับ พอขึ้นมาเงาอย่างนี้ปั๊บท่านก็เลยครับเอาเลยครับ ท่านจะ repair ตรงไหน ลากตรงนี้ไป นะครับ ลากไป เอ๊บลากไปนะครับ ลากไป นะครับ แล้วก็ปรากฏ manual เพื่อที่จะลบในส่วนที่เรา ต้องการลบออกขยายเลยก็ได้อย่างนี้ครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็เลื่อนลดลดลงมาอ่า สนุกครับ พอทำเป็นแล้วจะสนุกครับ เราก็จะนั่งตัดทั้งวันนี่แหละครับ ตัดรูปภาพลง Facebook ทั้งวันนี่แหละครับ นี่แหละครับ คืองานของเราเนาะ งานในการขยายเครือข่ายของเรานะครับ เราต้องรู้จักโปรโมตตัวเองนะครับ ลงภาพสวยๆนะครับ เราเป็นมืออาชีพเอง เป็น graphic designer เองเลยนะครับ นะครับ นี่ครับไอ้ตรงไหนที่เหลือๆก็ลบครับ นะครับ ตรงไหนที่เหลือแล้วก็ลบนะครับ ลากลบไป ต้องลบ โอ้โหลบเข้าไปปั๊บก็นี่ครับ ลูกศรโค้งๆย้อนกลับ เห็นไหมครับ ท่านก็มาแตะข้างนอกอย่างนี้ เห็นไหมครับ ปุ่มมันก็จะมาอยู่ข้างนอก นะเรียบร้อย เรียบร้อยก็ย่อส่วน มีตรงไหนครับ มีตรงไหนอีกครับ เก็บให้มันรายละเอียด นะครับ ก็ย่อส่วน เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่ะ มาดู ทีนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเลยครับ เครื่องหมายถูกบนขวา ส่ง ส่งไปปั๊บมันก็จะมีตัวอย่างนะครับ เราก็ขยายดูได้ อ่า ตรงไหนมันนะ โอ้ มันยังมีอยู่ครับ เราก็ย้อนกลับครับ smooth edge นะครับ กลับไป นะครับ ขยายดูตรงไหน อ่า มันยังหลงเหลือตรงนี้ใช่ไหม นะครับ ท่านก็กดที่ manual นะครับ นะครับ กดที่ manual ลบ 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 ลบไปเลย แล้วก็ นะครับ เครื่องหมายถูกนะ ขยายดูได้ โอเค เมื่อโอเคแล้วก็กด save ครับ ขวามือด้านบน save นะครับ เขาก็จะ save มา พอ save เสร็จปั๊บก็ เครื่องหมายถูกก็จะกลายเป็น finish สิ้นสุด ก็กดไปที่เส้นสุดปุ๊บ เรียบร้อย ขึ้นโฆษณาอะไร ช่างมัน นะครับ ช่างมัน นะครับ เรียบร้อย กดออกไป นะครับ ทีนี้มันก็จะกลับมาหน้าแรกนะครับ ถ้าเราอยากจะออกก็กดออกไปเลย นะครับ กดออกไปเลย แล้วรูปภาพเราอยู่ที่ไหน รูปภาพเราก็มาอยู่ที่นี่ครับ นะครับมาดูนะรูปภาพอยู่ไหนนะครับ นะครับเรากลับไปก่อนนะครับ ไปที่อัลบั้มครับ รูปภาพล่าสุด เราก็จะอยู่ที่ ที่ อัลบั้ม นะครับรูปภาพล่าสุดเราก็อยู่ที่อัลบั้ม สามารถเอาไปทำได้นะครับสามารถเอาไปทำได้ นะครับนะครับ นะครับดูนะครับรูปภาพล่าสุดเราอยู่ที่ Eraser เห็นไหมครับมาแล้วครับนี่รูปภาพล่าสุด นะครับเราสามารถเอาไปแทรก นะครับ กับงานตัวไหนก็ได้นะครับที่เราจะทำเป็นภาพนิ่งนะครับแทรกรูปภาพตัดรูป สินค้าสินค้าตัดรูปตัวเองนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับคลิปนี้ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆเพื่อให้หุ้นส่วนสมาชิกของเรานะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับไปขยายเครือข่ายผู้บริโภคทำเป็นภาพนิ่งทำเป็นภาพโปรโมตตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จนะครับขอท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเป็น Crown Diamond กันทุกคนนะครับ